สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ พบกับช่องปังๆนะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ได้สะสมและรับชมกันนะครับ วันนี้ก็ได้พระมา1ชุดนะพี่ ปะปนกันไปนะครับ ของเก่ามั่งของใหม่มั่งนะครับพี่ๆ พระหายากนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ พระมา1ชุดนะครับนี่ครับ สมเด็จนะครับหลวงพ่อแดงนะพี่ๆ แล้วก็เต่านะครับล็อกเก็ตนะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ นี่ครับ ราหูอมจันทร์นะครับพี่ๆ นี่นะครับ หลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆ เพื่อไม่ให้ เป็นการเสียเวลามาชมรายการแรกเลยครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ มาชมรายการแรกเลยนะครับพี่ๆ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดฉลองนะพี่ๆ ไม่ทราบนะครับรุ่นไหนนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดทราบหรือสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ องค์นี้สวยงามครับผิวพรรณ ผิวแดงๆเลยนะครับพี่ๆเดิมๆเลยนะครับองค์นี้ มาดูเนื้อหากันนะครับ ดูนะครับพี่ๆ คมๆเลยนะครับ ยังมีคราบขี้กากขี้เบ้าอยู่นะครับพี่ๆเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ผิวแดงๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ สวยงามครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ สวยงามครับองค์นี้ มา ชมรายการต่อไปนะครับ ชินราชนะครับอินโดจีนนะพี่ๆ ตูดต่อโค้ดนะครับ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ พระบ้านๆนะครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ หรือ ชอบหรือมีทางมีมุม ยังไงลองโทรมาสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับยินดีรับทุกสาย ตอบ ทุกคำถามนะครับพี่ๆ สวยงามครับองค์นี้ มาชมรายการต่อไปนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยครับ วัดดอนไร่นะครับพี่ๆดูเนื้อหาเอานะครับเดิมๆเลยครับผิวพรรณ มาดูเนื้อหากันนะครับ เก่าๆเลยพี่เนื้อหา ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆเนื้อเก่าๆเลยครับองค์นี้รูปหล่อองค์นี้ ผิวพรรณครับเดิมๆเลยครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ สิงห์นะพี่ๆหลวงพ่อกวยนะครับแต่ไม่ทราบนะครับว่าออกปีใดนะครับพี่ๆปังๆก็ มั่วๆครับเอาแค่ชอบเหมือนกันครับผมอะ สวยงามครับดูเนื้อหานะครับพี่ๆ ผิวพรรณดูเนื้อหาเอานะครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆ พระอาจจะช้ำๆมาหน่อยนะครับพี่ๆ ใช้งานมาครับ เจ้าของเก่าใช้งานมานะพี่ๆเขาชอบนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ สมเด็จนะพี่ๆวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ มาสององค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูเนื้อหาเอาเองเลยนะครับ เนื้อแห้งๆมันๆแตกๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่ๆเม็ดแร่มูลสารเอาดูเอาเองนะครับพี่ๆเอาแค่ชอบนะครับ ย้ำนะครับเอาแค่ชอบนะพี่ๆราคาแบ่งปันแน่นอนครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถ โทรสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มาดูครับ สวยงามครับองค์นี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับพี่ๆ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ปังๆหน่อยนะครับ ดูนะครับขอบข้างแตกๆเลยนะครับพี่ๆสวยงามครับองค์นี้ มาดูรายการต่อไปนะครับ วัดระฆังนะครับพี่ๆ ไม่ทราบนะครับพิมพ์ไหนน่าจะพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆอย่างเงี้ย แต่ดูเนื้อหาเอานะครับพี่ๆรักแห้งๆเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆได้มาแบบนี้เลยนะครับ ดูรักครับเก่าไม่เก่าดูรักเอานะพี่แห้งๆเลยนะแตกๆเลยนะครับ สวยงามครับองค์นี้ รายการต่อไปนะครับ นี่นะพี่ๆสมเด็จนะครับ สมเด็จพระผงยานวิราชนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆดูนะครับดูเนื้อหาเอานะพี่ๆ เนื้อมันๆเลยครับแตกๆเลยครับเนื้อดูมูลสารเอานะพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ เนื้อผงสีเหลืองนะครับพี่ๆผมก็ไม่ทราบนะครับ เขาเรียกว่าอะไรกันนะครับ มาดูรายการต่อไป นะครับพี่ๆ หลวงพ่อโตนะครับ กุบางกระทิงนะพี่ๆดูนะครับเอาแค่ชอบนะพี่ๆดูรักแห้งๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้เดิมๆเลยครับ ดูครับ เอาแค่ชอบเหมือนกันนะพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆหน่อยนะครับพี่ๆ ถ้าได้พระ ใหม่ๆผมจะมาลงให้พี่ๆ FC ได้สะสมและรับชมกันนะครับ ไม่ได้เสียไม่เป็นไรนะพี่ๆ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆมาชมรายการต่อไปนะครับ เหรียญสมเด็จพระพุทธ ปาผจญดี ใช่ไหมครับ วัดราชบพิตร สถิตมหา สีมาราม 2537 นะครับพี่ๆ ผิดถูกประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ปังๆก็มั่วๆไปครับพี่ๆเอาแค่ชอบเหมือนกันครับผมอะ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆสวยงามครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวยงามครับ คมครับพี่องค์นี้ รายการต่อไปนะครับพี่ๆ ล็อกเก็ตพญาเต่าเรือนนะครับ ไม่ทราบนะพี่ๆว่าอย่างนี้ออกปีไหนรุ่นไหนนะครับพี่ๆ เนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆสวยงามครับ เอา ดูนะครับพี่ๆ วัดไร่แตงทองนะพี่ๆ คมๆเลยนะครับดูนะครับ สวยงามครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงปู่ ดุล หรือเปล่านะพี่ๆ ปี08นะครับพศลึกนะพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเอาแค่ชอบนะพี่ๆดูนะครับพศลึกดีนะพี่ๆคมๆเลยนะครับเหรียญเดิมๆเลยครับทองแดง ลมดำนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามเข้ามาเลย หรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆหน่อยนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ ราหูอมจันทร์นะพี่ๆ พระอาจารย์ซุน วัดท่าเจริญ2555นะครับ เลี่ยม กรอบสวยๆเลยนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหากันเอานะครับ สวยงามครับเดิมๆเลยครับ ผิวแดงๆนะครับพี่ๆสวยงามครับองค์นี้ มาชมรายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่ๆ หมุนเงินหมุนทอง99ล้านนะครับ เหรียญเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับพี่ๆแต่วันนี้ผมมาอย่างนี้เลยผมก็เลย ไม่ได้แกะเลยนะครับรีบด้วยนะครับพี่ๆถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ดูนะครับคมๆเลยครับองค์นี้ ใส่ตลับเดิมๆเลยนะครับพระบ้านๆนะพี่ๆมาดูรายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ วัดแม่น้ำคูเก่านะพี่ๆรุ่น อรหันต์ สัมพุทโธ นะครับพี่ๆ ที่ระลึกงานฝังลูกนิมิตนะครับ เหรียญเดิมๆนะครับทองแดง ลมดำนะครับ สภาพ สวยๆเลยนะครับพี่ๆคลาสสิกดีครับพี่ๆ ฟอร์มดีนะครับพี่ๆองค์นี้เหรียญองค์นี้คมนะครับพี่ๆ อย่างที่บอกไปนะครับเอาแค่ชอบนะพี่ๆไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เสียกันไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับพี่ๆน้องก็มั่วๆครับไม่เก่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับพี่ๆไม่ทราบนะครับเหรียญอะไร เหรียญ ที่ระลึก29ปี หลวงปู่ชัยมงคล ไม่ทราบนะครับที่ไหนนะครับ เหรียญเนื้อตะกั่วนะครับหลังพรมสีหน้านะครับพี่ๆ เหรียญเก่าๆเดิมๆเลยครับ ชมดูเอานะครับพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ดูนะครับ เนื้อตะกั่ว สวยๆเลยครับ ฟอร์มดีครับองค์นี้ คลาสสิกดีครับ ดูนะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อปู่วัดโกงกางนะครับพี่ๆ เนื้อทองแดงลมดำนะครับพศลึกนะพี่ๆ02นะครับ พระสภาพใช้งานมานะครับ แต่ยังมีหน้ามีตาให้พอได้ เห็นนะครับพี่ๆ พระบ้านๆนะครับ สวยงามครับ ดูครับด้านหลัง พศลึกดีครับน่าเก็บ น่าใช้นะครับพี่ๆ รายการต่อไปนะครับ เหรียญนักสัตว์นะครับพี่ๆ หลวงพ่อคนนะครับวัดบ้านยาง นะพี่ๆ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆเหรียญปีจอนะครับ ดูเนื้อหาเอาเองเลยนะครับ อย่างที่บอกครับพี่ๆเอาแค่ชอบนะครับ ราคาแบ่งปันแน่นอนครับพี่ๆดูผิวพรรณดูเนื้อเอานะครับพี่ๆเหรียญหล่อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับพี่ๆรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะพี่ๆ ปิดตา มัดข้าวต้มนะครับหลวงปู่ดีวัดบ้านยางนะพี่นครปฐมนะครับ ถ้าผิดถูกก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ แต่ดูเนื้อหาเอานะครับพี่ๆสวยงามครับ เก่าๆเลยครับ วันนี้ปังๆพระเครื่อง ก็ขอกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ